สวัสดี Odegarrd จากเพื่อนทางไกลในฐานะกองเชียร์ โดย Feeling Match เกมแห่งความรู้สึก ก่อนอื่นเลยนะยินดีด้วยนะน้องชาย กับสัญญาใหม่ก่อนเกมกับสเปอร์ ได้ฝากอนาคตไว้กับทีมปืนใหญ่กันแบบยาวๆ จนซัมเมอร์ สองพันยี่สิบแปด เลยนะ ตั้งแต่ย้ายจากเรอัลมาดริดตอนตลาดหน้าหนาวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอาจริงๆนะก็ไม่คิดว่าเอ็งจะมาได้ไกลขนาดนี้ กับการสถาปนาตัวเองในวัย ยี่สิบสี่ ปี ได้รับเกียรติเป็นกัปตันทีมอาร์เซนอล มิดฟิลด์ตัวรุกเชิงสูงที่ทีมขาดไม่ได้ไปแล้ว เอ็งมาไกลมากนะน้องชาย จากเด็กน้อยฮามอยบาง ในเมืองดรัมเมินประเทศนอร์เวย์ ที่สร้างความฮือฮาด้วยการติดทีมชาติชุดใหญ่ในวัย สิบห้า ปี สู่รั้วราชันชุดขาวเรอัลมาดริด แค่นี้นะแม่งก็เป็นเรื่องที่บ้ามากๆแล้วล่ะ แต่ที่มาดริดเชื่อว่าเอ็งต้องเจอกับบทเรียนลูกหนังอย่างสาสมเลยใช่ไหม ก็จากดาวเด่น wonderkid สู่สัญญายืมตัวในหลายสโมสร ทั้งฮีเรนวีในฮอลแลนด์ หรือจะเรอัลโซเซดัดในสเปน จนกลับมามาดริดด้วยความหวัง แต่ก็ยังไม่ดีพอที่จะเล่นให้พวกเขาอยู่ดี ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะในเรื่องของกระดูกบอลที่ยังดูห่างไกลจากสตาร์ในทีม ที่ต้องบอกเลยว่าช่วงนั้นเนี่ยเดินชนไหลกันแบบโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมด และวัฏจักรการถูกดองปล่อยยืม มันก็เลยวนเวียนอยู่อย่างนี้ จนในที่สุดนะ คู่แท้ก็ปรากฏตัวใช่ไหมล่ะไอ้น้อง มิเกลอาร์เตต้าคงเห็นอะไรบางอย่างที่โค้ชหลายคนมองไม่เห็น เพราะที่อาร์เซนอลบอกได้เลยว่าพี่รู้สึกเพลินมาก เอ็งดูเป็นตัวเองว่ะ ไม่เกร็ง สเต็ปยึกยัก หยุดแล้วไป เห็นแล้วให้ การพลิกบอล มันโดดเด่นออกมาอย่างชัดเจน แถม basic เองก็ดี จับบอลแน่นเล่นบอลชัวร์ เสียบอลโคตรยาก แถมเล่นสวยงาม พลิ้วไหว นุ่มนวล แต่อบอวลไปด้วยคุณภาพ บอกตรงๆเลยว่าแม่งโคตรครบเครื่องเลยว่ะไอ้น้องในฐานะแฟนบอลที่เฝ้าดูการเดินทางอันสุดแสนมหัศจรรย์ของเอ็งมาตั้งแต่เด็ก อย่างหนึ่งเลยนะขอนับถือในหัวจิตหัวใจที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นนักสู้ ความผิดหวังระหว่างทางทำอะไรเด็กชายมาร์ตินไม่ได้เลยจริงๆ วันนี้นะ เชื่อว่าเอ็งเดินทางมาเจอบ้านแล้วล่ะ บ้านที่มีแต่คนเข้าใจ เชื่อใจและมั่นใจในตัวเอง และทั้งหมดนี้นะ มันสอนแฟนบอลที่เป็นพี่ชายเองคนนี้เนี่ยได้อย่างหนึ่งว่าในโลกนี้นะแม่งไม่มีคนกระจอกอย่างแท้จริงเพราะเมื่อไหร่ที่คุณอยู่ถูกที่คุณจะมีคุณค่าขึ้นมาเอง เขียนด้วยความรักและเคารพ โดย Feeling Match เกมแห่งความรู้สึก